พบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องชายพี่แบกเกียว ตอนนี้ผมกำลังที่จะมุ่งทะยานไปร้านค้าพรีเมียม ตอนนี้เป็นร้านค้าสีส้มอาจจะมีของดีก็ได้ แต่ผมก็พยายามที่จะวิ่งวนวิ่งซ้ายวิ่งขวา มันก็จะเข้าซนกับเข้าภูเขานี้ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะดิ่งลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็ลงถึงพื้นแล้วใต้ต้นซากุระของเมืองไทย ตอนนี้ผมก็อยู่ในวง เนื่องจากผมไม่กล้าไปร้านค้าพรีเมียม ผมก็ต้องวิ่งเข้าไปหาของอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้านในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่พี่บากิวก็โดดไปอีกทางหนึ่ง เนื่องจากฝั่งนั้นอาจจะเป็นที่ที่ดีที่สุดของเขาก็ได้ แต่ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอดในการที่จะเข้าไปสู้กับพวกเขา ตอนนี้ผมวิ่งผ่านเสาไฟที่เต็มไปด้วยเสากระโดงเหล็ก ตอนนี้เป็นการลงทุนที่ดีมากเลย
Help!
ตอนนี้พี่แบกิวของผมได้ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Please recall me.
ผมก็ต้องพยายามที่จะวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะชุบพี่แบกิวเขากดโอเคไปแล้ว
Got it.
รับทราบครับ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะวิ่งไปชุบก่อนหรือว่าไปหาปืนก่อน แต่ผมตัดสินใจที่จะเข้าไปชุบก่อน แล้วก็เพื่อที่จะช่วยพี่แบกิวขึ้นมา ผมก็ต้องเตรียมที่จะวิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็จะวิ่งไปด้วยหาปืนไปด้วยหรือเปล่า แต่ผมตัดสินใจวิ่งไปเพื่อที่จะช่วยเหลือทีมของพวกผมให้ได้มากที่สุด ตอนนี้พวกผมก็พยายามวิ่งไปด้วยความเร็วสูง ตอนนี้พวกผมทั้งความเร็วและความดันขึ้นสูงไม่แพ้กันเลย ตอนนี้ไม่มีอาวุธสักอย่าง มีแค่มีดพกเล่มเดียว สมแล้วที่เป็นแบเกล เนื่องจากถ้าพวกเราลงไปสู่เผชิญกับป่าแต่ละครั้ง พวกเราจะไม่ใช้แม้แต่มีดเล่มเดียว หรือเอ้ยไม่ใช่นะครับ ไม่ใช้เครื่องอำนวยความสะดวก แต่ผมจะใช้แค่มีดเล่มเดียว แต่ตอนนี้พวกเราวิ่งมาจนจะสุดแมปแล้วก็ไม่แคล้วก็ต้องเจอกับสถานที่บ้าน ตอนนี้พวกเราก็พยายามที่จะเข้าไปเพื่อที่จะหาอาวุธสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะเข้าไปชุบพี่แบกิว จังหวะนี้พวกเราก็จะวิ่งผ่านลงรถตู้ก็คือบขส.อุดรราชธานี เฮ้ย อุบลราชธานีหรือเปล่า ตอนนี้พวกเราก็วิ่งผ่านตรงจุดนี้แล้วก็เปิดประตูเข้าไป ก็ได้ปืนมาหนึ่งกระบอก ก็น่าจะเป็นปืนลูกซอง เราก็จะพาไป ไม่ใช่ปืนลูกเรา แต่เป็นปืนลูกซอง แต่ถ้าเราไม่ใส่ซอง ก็จะไม่มีงานพระป่าขึ้นมา ตอนนี้พวกเราก็วิ่งเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยเหลือทีมของพวกผม ตอนนี้อาจจะมีคนอยู่หรือเปล่า ตอนนี้น่าจะไม่มี ผมก็พยายามซิกแซกซุกซักเข้าไป มีคนอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ผมจะทำยังไง ผมก็พยายามที่จะหาปืนกลเข้าไป เพื่อที่จะช่วยพี่แบกิวของผมให้ได้ที่สุด มีคนโดดลงมาแล้วตอนนี้ ด้านหน้ามีคน เออมันคืออะไร เออ ตอนนี้ผมตัดสินใจไม่ยิงคน แต่ผมตัดสินใจไปช่วยพี่แบกิวก่อน ตอนนี้ผมพยายามวิ่งไป ผมจะโดนดักหรือเปล่า
<laughs> ทำไมเสียงไม่มีอ่ะเมื่อกี้อะไม่เมื่อกี้อะเสียงมันขาดหายไปอ่ะ
เออไม่ได้ยินเสียงพี่แบกิวเลย
เกิดอะไรขึ้น
นานแล้ว ตอนนี้เพิ่งจะได้ยิน โอ้
อ๋อ
Please recall me.
ผมโดนยิง
โอเคโอเค
ไม่รู้ว่าจะช่วย
เอาเมื่อกี้ไม่ได้โดดพร้อมกันเหรอเมื่อกี้ได้โดดพร้อมกันไหม
ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้พยายามที่จะช่วยพี่แบกิว เนื่องจากมันอยู่เยอะมากตรงนี้ ผมก็พยายามวิ่งบนอยู่ตอนนี้ใกล้ที่จะถึงที่ชุบแล้ว ผมก็พยายามชุบก่อน
I'm recalling a teammate.
เรียบเตรียมตัวนะครับ ตรงนี้คนเยอะมาก เราต้องช่วยกัน
Thanks.
ตอนนี้ได้เรียกพี่แบกิวลงมาแล้ว ไม่แคล้วเราก็ต้องช่วยกันเหมือนเดิม ตอนนี้พวกเราก็ได้เผชิญกับศัตรูที่หลากหลายรูปแบบ ตอนนี้พวกเราก็จะสู้ได้หรือเปล่าตอนนี้ ผมเจ็บมากเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกำลังมาเอา airdrop ช่วยหน่อยมาเอา airdrop มากันหน่อย
Help!
ตอนนี้
โอ้โดนจนได้
มีคน
ใครวะเนี่ยมาช่วยหน่อยสิอยู่ตรง airdrop อ่ะ
Marked a location.
ตอนนี้กำลังไปกำลังไป ผมเผชิญกับคนอยู่
มาอยู่ข้างรถอยู่บังรถอยู่
Marked a location.
โอ้
โอ้มันโดดลงมาแล้วช่วยหน่อยมันโดดลงมาแล้ว
ผมจะตายแล้ว คุณครูดูเลือดผมหน่อย
เอามันหน่อย
โอเค ผมกำลังไป ตอนนี้ผมพันยาก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าเลือดผมพร้อม
เร็วเร็วเร็ว
Marked a location.
โอ้ ตอนนี้รีบไปเลยนะครับ พี่แบกิวผมเจ็บมากตอนนี้ ผมพยายามวิ่งเข้า
มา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 ด่วนเลย วิ่งมาวิ่งมา
Marked a location.
มาด่วนเลยแต่มัน
มาทางนี้ทางนี้
Marked a location.
ทีมมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้พี่แบกิวโดนหนักแล้วเนื่องจาก
มาก่อนมาก่อนมาก่อนมาบังรถไว้มาบังรถไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย มันมีคน
มีคนมีคนมีคน
โอ้ เรียบร้อยเลย ไม่ทันนะครับ เนื่องจากมันใส่ชุดชาดินนะครับ ยิงเราเข้าไปแล้วเราก็ลงไปนอน